องเห็นเธอโยกย้ายตามไฟหลากสีใจแทบขาดตรงนี้ คนเดิมของพี่ไปไหน เอาเหล้ามือขวายกมือซ้ายมาคล้องเอวคู่กลาง
ว่าไอ้ตัวว่า อาเซแล้วก็แบบว่า
เธอไม่ตอบวันใด
อันนี้เขาเฮ็ดระเบียงงาม
ขอให้เจ็บนี้
บ่ได้เฮ็ดระเบียงโคโจ้ความหมายประมาณนั้นนะตอนนั้น
น่า แค่
คือความหมายเราว่าว่าถ้าจะให้แจ้งมานั่งนั่งแบบสมบูรณ์
ศึกษา พี่คงไม่กล้าไปทัก
นะมันคนละเรื่องความหมาย
พี่สุด
แต่เราเว้ามาก็
ความหลัง
ฟังซื่อๆแต่ว่าบ่อยากเถียง
พี่คงพักใจอีกยา
อันนี้เขาโยน ความหมายเฮ็ดเพื่อน
ว
แคปจอไว้แล้วว่าตัวนี้เฮ็ด
จะจำเอาไว้ว่าเฮ็ดไรที่น้องไปเข้าพี่จะบอก
อันนี้มาเฮ็ดจะซี่ไปซี่งาม อันนั้นเขาเพชร อันนั้นพุทธต่างหากเดียวอันนี้ต่างหากเดียว
ให้ เขา เข้าเดือนแล้วจะหลายใจ
ขึ้นกับอันความมักของไผของมันเนาะ
แมน
ขึ้นกับไอเดียของไผของมัน
บอกอันนี้เงินเอาเนี่ยว่าเราเว่าจะเขาจะคิดไปตามเราอยู่แต่ว่า
เออ
เขาจะเฮ็ดบ่เฮ็ดเรื่องของเราเพราะว่าเพราะว่าเรา เป็นอ้ายที่เราอ้ายฮักแพงแล้วเรายังไปนำแต่ว่าอันนี้เขาเป็นผู้อยู่เด้ เขาเป็นผู้อยู่เนาะตรงนี้เนาะ อ้ายเขาแต่ว่าเรามาเว้าคอมเมนต์ได้เลยเข้าใจเพราะว่า
มองเห็นเธอโยกย้ายตามไฟหลากสี
มันก็ความมักของแต่ละคนบ่แตกต่างนะ
ใจ แทบขาดตรงนี้
อันนี้ แม่นมันยากตอนนี้นะ
คนเดิมของพี
เพราะว่าเจ้าของเฮ็ดบ่ได้สมบูรณ์เด้มันยังบ่ได้สมบูรณ์
่ไปไหน
อันนี้ก็
เอาเหล้ามือขวายกมือซ้ายมาคล้องเอวคู่กลางเธอไม่ตอบ
เพราะว่านั้นก็ที่ เจ้าของเฮ็ดเอง
เจียนเจ็ดผู้ตักกะโลมันบ่นี่
วัน ใด ขอให้เจ็บนี้น่า
แม่นอันนี้เป็นปูแล้วก็ทีเฮ็ดอันนั้นเบิดเพราะว่า เวลาหมู่คู่มาหาที่อยู่ทางลุ่ม
แม่น
อันนี้ต่างหากคนละเรื่องนี่
พี่คงไม่กล้าไปทัก
ตอนนี้มันมันบ่มีทางนั้น ก็เลยว่ามาอยู่ทางนี้
พี่สุด
นะความหมาย
ความหลัง
แม่นแล้วถึกแล้ว
แล้วไอ้โซเราเราเข้าใจในแง่แง่ดีความหมายแต่ว่าเราบอกว่าตอนนี้
พี่คงพักใจอีกยา ว จะจำเอาไว้
แต่ว่
ถึกแล้ว
ว่าเฮ็ดไรที่น้องไปเข้า
า ของสองผัวเมียคือคนละแนวของเราเพราะว่า
พี่จะบอกให้
ในเฮ็ดระเบียงไว้อย่างนี้เพื่อเด็กน้อยมาอยู่เด้
เขา เข้าเดือนแล้วจะหลายใจ
อันนี้เป็น เป็นบอลลิ้น
จะจำเอาไว้ว่าเฮ็ดไรที่น้องไปเข้า
นะครับ ใช่เลย ใช่ป่ะ
ก็แค่สูบ
ว่าใส่ระเบียงนะ
ดื่มเหล้า
เจ็ดอันตาตักกะโลอัน
เข้า
เอา
แบบอัน
กับเธอคู
ชวนคิวนี่เลย
แบบอันตักกะโล
่
ไม่เนาะ
อันมันๆนั่นว่ะ
ระเบียงมัน หัวโตเลยวะ ประตูสองอันนั้นประตูไปในทางเข้า วันนั้นกันเทไปแล้วก็เฮ็ด กันซาดกันอย่างแล้วก็ แล้วก็มาที่ต่อเป็นซีเมนต์เนี่ยนะแบบ นี่ก็ นี่ก็ต่อ ของรถมาเลย
จุกกูสุดยอดสุดยอดม่วนหลาย
หมายว่า ทำบ่สมบูรณ์นะบ่ได้เกี่ยวกับวันนี้ ถ้าได้เวลาเฮ็ดแล้วนะบ่ได้เกี่ยวเลย
ม่วนหลายม่วนหลาย
เอ่อบ่อนที่ว่าเครื่องมาก่อนแล้ว เด็กน้อยที่ ผมอ่าว่าเวลามันบ่ได้สมบูรณ์ความหมายว่า
โอ้เรามักลิ้นวิดีโอปืนเอ็ดติ้งเลยนะผู้ใดร้องเพลงไงเอาร้องไห้เอา
บ่ได้สมบูรณ์ สมบูรณ์ความหมายว่าอันนี้ไอ้สู้ว่าก็เข้าใจเนาะที่เราว่าว่าเราก็เบิ่งงานก็เข้าใจแต่ว่า
เอาอัน อันแบบอัน Facebook user เด้ ยูทูบเบอร์นะ
เออ
แต่ว่ายังบ่ทันได้ผ่านเกณฑ์
<laughs> อืม
บ่ได้บ่ได้ลงทะเบียนว่ะ
บอกว่า
ยังวะ <laughs>
จักชั่วโมงก็
โอ้ยบ่ฮอดชั่วโมงดอกเป็นตอนเป็นตอนนะ
บ่แม่นความหมายว่าอั่นลงทะเบียนน่ะจักชั่วโมงจะค่อยผ่านเกณฑ์
โอ้อัน
ผู้ติดตามเป็นพันวะ
หก
สี่พัน
หกหมื่นนาที
บ่ต้องคนติดตามพันก่อน
หมื่นนาที เออแล้วก็เรามาคูณ
บ่ คนอันอันติดตามหั้นแหน่พันคนอันเฟซอัน YouTube อันนั้น
โอ้
แต่ว่า Facebook นี่สี่พันคน
จะชั่วโมงอ่ะหกสิบชั่วโมง
อันหกหกหมื่นนาทีไล่เอาถึงจักชั่วโมง
หารกันเนาะ
หกหมื่นนาที
เออหกหมื่นนาที
มาหารเนาะหารว่ามันถึงจักชั่วโมง
มาหาร ประมาณสามเดือน
แต่ว่า เออหกหมื่นนาทีอันภายในสามเดือนนะ
ประมาณสามเดือน
อืม ภายในสามเดือนเขาอันตั้งกฎให้อะนะ แต่ว่าในนั้นเนี่ยถ้าว่าเราเฮ็ดกายเป็นหลายปีเนาะก็แล้วแต่สะสมหั้นนะเพราะว่ามันจะผ่านถ้าว่าเราเฮ็ดบ่ผิดกฎหั้นนะกฎของ
อืม
Facebook
อืมลองดู
กฎของอันท่าน Mark Zuckerberg หั้นแหละ
อืมจึงจะมีรายรับ
เออก็ถ้าว่าผ่านกฎตัวนั้นแล้วก็จึงเปิดสร้างรายรับ
อืม
แต่ว่าเรื่องการอันสร้างรายรับนี่มันขึ้นกับว่าวิดีโอเราลงไปเนาะคนจะเบิ่งหลายส่ำใด
อืม
หรือว่าบ่มีคนเบิ่งก็มันบ่ได้หยัง
อืม
มันโฆษณามันบ่ขึ้นหั้นนะ
<laughs>
คันโฆษณาขึ้นแล้วจึงได้หั้นนะ